เฮ้ยน้อง น้อง พี่เรียกไป10 ครั้งแล้วเนี่ย ไม่ได้ยินหรือไง
เรียกฉันเหรอคะ
ก็ใช่สิ ผมเรียกคุณไป10 ครั้งแล้วแล้วคุณก็ทำเป็นไม่สนใจอ่ะ
คือฉันเป็นคนหูตึงอะค่ะ ไม่ได้ยิน
คุณครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมเสียมารยาทกับคุณเมื่อกี้อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณสองคนเรียกฉัน รับอะไรเพิ่มเหรอคะ
ผมขอน้ำเปล่า2 แก้วครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันเอามาให้ค่ะ
เสียงดังเอะอะอะไรกันวะนั่นนะฮะ
นี่เป็นทิปเล็กๆน้อยๆครับ แทนคำขอโทษที่ผมเสียมารยาทกับคุณเมื่อกี้ครับ
เก็บมานี่เลยนะ
คนคะ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
รีบไปรีบมานะคุณ
แต่เขาให้ฉันนะคะ
แล้วไงอ่ะ ถ้าลูกค้าให้ทิปแกต้องเป็นของฉัน หรือว่า แกอยากตกงานฮะ ดีแค่ไหนแล้ว ที่ฉันรับคนหูตึงอย่างแกมาทำงานที่นี่จำใส่หัวกะโหลกไว้ด้วยนะ เอามาเงินอะ มาดิ
แมนคะ
มีอะไรคุณ
เจ้าของร้านแย่งทิปจากน้องพนักงานเมื่อกี้ไปอ่ะ
อย่างนี้ต้องสั่งสอนเท่าไหร่
แล้วคุณจะทำยังไงต่อล่ะคะ
ผมคอยดูแล้ว
ทั้งหมด 1,200 บาทค่ะ
นี่ครับ
ขอโทษนะคะลูกค้า คุณลูกค้าฟังผิดหรือเปล่าคะ ฉันหมายถึงว่าค่าอาหารทั้งหมดนี้ 1,200 บาทนะคะ ไม่ใช่ 200 บาท
ผมก็จ่ายครบแล้วนี่ครับ
ครบเหรอ นี่คุณจ่ายมาแค่200มันครบตรงไหนคะ
ก็ผมให้ที่น้องเด็กเสิร์ฟคนเมื่อกี้
แต่นั่นมันทิปนะคะคุณ
ถ้าอยู่ที่น้องเขาเนี่ย ผมเรียกว่าทิปครับ แต่ถ้าอยู่ที่เจ๊เนี่ย ผมถือว่าผมได้จ่ายค่าอาหารหรือจะให้ผมไปโพสต์ลงโซเชียลว่าร้านเจ๊เนี่ยเอาเปรียบพนักงาน แถมยังแย่งทิปเด็กเสิร์ฟ
ดูสิ
ว่าใครมันจะอยากมาทานอาหารร้านคุณ
อย่าเลยนะคะ อย่าทำแบบนั้นเลยค่ะ ฉันขอโทษนะคะ
นี่ของคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้าคุณอยากเปลี่ยนงานบริษัทพี่น้องกันยินดีต้อนรับเสมอนะคะ